เอาละครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ KDMADS GAMEZ Channel นะตามเคยนะครับ ก็ วันนี้จะมาเล่นเกมหมากฮอตใน iPad นะครับ เราเราจะมาเล่นกับน้องครับ สู้กัน มา อ้าว อะไรเนี่ย อ๋อ เดี๋ยวเริ่มใหม่นะเดี๋ยว เริ่มใหม่ เดี๋ยวเริ่มใหม่หมด แป๊บนึงครับเดี๋ยวขอเริ่มใหม่ก่อน โอเค มา มัน โอเคครับ ก็ฝ่ายสีแดงเริ่มก่อนก็คือฝ่ายฝาคว่ำนะ โอเค โห นะครับผม นะครับผมก็อ่อนหมากฮอตอยู่ผมก็ ตอนไอตอนแรกๆผมก็เล่นไม่ค่อยเป็นหรอก นะครับ เดี๋ยวผมก็ลองเล่นอยู่ จานจาน กิน กินสองต่อ โห แม่บอกแล้วผมไม่ค่อยเซียนนะ กิน บุกไม่ได้นะมึง ไป พี่น้องชาวไทย โดน บอกแล้วครับผมไม่ค่อยเซียนนะ เนาะ บอกแล้วว่าผมไม่ค่อยเซียน อืม จะไปตัวนี้นะ เดี๋ยวบุกเข้าไปเป็นฮอตก่อน ดึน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  อ้าว เสร็จแน่ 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 อ้าว เป็นฮอตแล้ว ตาย อืม กิน กิน เอาไง เอาไง อ่ะ ให้ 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 ให้นะครับ ให้ แล้วก็กินกลับ แค่แค่นี้ หนี หนี โอเค จบเกมนะ ก็
สองสาม
โอเคครับก็ ถ้าไม่ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็ถ้าชอบกดไลค์นะครับถ้าไม่ชอบกด dislike นะครับ แต่ว่าไลค์กับ dislike ไม่สำคัญนะสำคัญที่ subscribe นะครับก็ นะครับก็ถ้า ยังไงถ้า ช่วยฝากโปรโมทช่องผมด้วยนะครับถ้าใครโปรโมทเดี๋ยวผมจะไปชวนพี่น้องนะครับทั้งบ้านผมอะไปกด subscribe เขานะครับถ้าใครช่วยโปรโมท channel ผมนะครับขอบคุณครับ